ดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่
รถรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องหน้ามาให้ม่านบังแดดกี่บาท สองพันห้าร้อย นะ
ใช่ แต่ถ้าเราซื้อใน Shopee เจ็ดสิบเก้า บาท น่ารักมาก พวกเกียร์ พวกเบรกมือเห็นปะเขายังจะเป็นแบบใช้มือเราอะข้างหน้าเหมือน ซี อาร์ วี นะ เห็นไหม เขาจะมีปุ่มโตโยต้าเขาต้องกด
โตโยต้าไม่มี
กดปุ๊บอย่างเงี้ยตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่หน้าบูธของ Honda ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเขาเป็นพระเอกนางเอกของงาน
พระเอก แต่ไม่มีคนดูอ่ะ
ไม่ เพราะว่าเขาอยู่บนเวทีปะ
เนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยหนูคันแรกที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นตัว Modulo ตัวแต่งอ่ะหนูดูหน้าตา BRV แล้วเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกแรกเลยเหรอ
เออเอามามา
ข้างหน้าเหมือน ซี อาร์ วี นะ
เออ
อืม เหมือนซี
อ่ะ
อาร์ วี แล้วก็ แต่มันก็ยังดูไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่
อืม
ดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ คือตอนแรกอะเราไม่เห็นอันนี้ใช่ปะ
อืม
เราไปเห็นอันอื่นมาแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
เรา ทำให้รู้ว่าอันเนี้ยไม่แฟร์ กระจังเนี่ย
กระจังหน้าทำไมนะ
เออ ยังไม่เป็นแฟชั่น
แต่ว่าหน้าตาเขานะครับไฟที่เราเห็นไฟหน้าทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Multi Reflector ไฟเลี้ยวที่หนูเห็นเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้อยู่ยังให้หลอดไส้ไฟ
อืม
Daytime อยู่ด้านบนนะอยู่ด้านบนเป็นไฟ
อืม
Daytime มีไฟ Fog Lamp
ไม่มีกล้องเหรอ
ไฟ Fog Lamp อ่ะไหนหาดูซิ
ไม่มี
นี่รถรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องหน้ามาให้ตรงกระจกหน้าเนี่ยจะมีเซ็นเซอร์นะครับรถรุ่นนี้จะแตกต่างจากสามรุ่นที่เราผ่านมาเลยนะหนู
เออ
เพราะรุ่นนี้จะมี Adaptive Cruise Control ที่ให้มันวิ่งไปแบบอัตโนมัติที่หนูไม่ค่อยชอบที่เพจใช้อะที่มันจะเบรกเองนะครับเวลาเจอรถคันหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มันเบรกแบบเว้นไว้เล่นตะกร้ออะรถอะ
แต่ว่าอันเนี้ยเราไม่รู้นะยังไม่ได้ขับคันนี้ยังไม่ได้ขับเลยนะครับ
อันนี้มันจะเป็นตัวที่แต่งแล้วใช่ปะ
ใช่แล
คือ้เนี่ย
ว
อันนี้คือของแต่งเขาทั้งหมด เนี่ย มีอะไรบ้างอะ คิ้วกันศาสตร์ คิ้วตกแต่งฝากระโปรงค่ะ คิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้า คิ้วตกแต่งกระจก ชุดป้องกันรอยบริเวณจับประตู ม่านบังแดด คมอุบ
อ่า
อะไรที่สำคัญก็คือม่านบังแดด
ม่านบังแดด
อันนี้เราสามารถเลือกได้ไหมอะ
ม่านบังแดดกี่บาท สองพันห้าร้อย นะ
ใช่ แต่ถ้าเราซื้อใน Shopee เจ็ดสิบเก้า บาท น่ารักมากนะ แต่เขามีกล้องนะ
อ่าอันนี้คือ
มือเราเดินจับไปโดน
อันนี้คือ Honda Lane Watch มีอยู่เกือบทุกรุ่น
อืม
ที่ทุกคนบ่นกันว่าเมื่อไหร่ Honda จะให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาแล้วก็มีด้านบนนี่
เออ
อันนี้
ความสะดวก
คิ้วกันสาดอันนี้ สองพันหกร้อย อ่า
เรามาดู เรียกว่าอะไรนะ ที่นั่ง
นี่ไงมีคนแกะม่านออกมาให้เห็นแล้วเนี่ย
แถวที่สอง เออ อันเนี้ยคือ สองพันห้าร้อย ตอนยังไม่ได้ใช้ เนี่ยค่ะ คือเนี่ย
มันเป็นแม่เหล็กนะ
มัน เออ แต่ว่ามันก็ไม่ได้พับได้นะ
อันนี้อ๋อมันเป็นตรงนี้แถบสีดำๆอ่าถ้าคนดูแถบสีดำๆแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็กใช่ไหม นี่
แล้วก็หนีบเข้าไปเนี่ย
แค่เนี้ย แค่เนี้ย สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
เออ แค่เนี้ย เดี๋ยวเรามาดูตัวรุ่น E ก่อนนะคะ ว่าภายในเนี่ยเป็นยังไง อันนี้เป็นตัวที่
เริ่มต้น
ราคาเออ ราคา
ราคาเริ่มต้น
น้อยที่สุด
ราคาต่ำสุดอ่า
เออราคาต่ำสุด
เป็นไงบ้างเข้ามานั่ง ถ้าเทียบกับรถอีกสามรุ่นที่เราผ่านมือเรามาแล้ว
สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้หมายถึง พวกเกียร์ พวกเบรกมือเห็นปะเขายังจะเป็นแบบใช้มือเราอะใช้เนี่ย อย่างเงี้ย ช่องก็เล็ก
อ่า
ที่วางแก้วก็ไม่ ก็มี อ๋อมี มีสองอันนี้
อ่าอ่าอ่า อ่า
ตรงนี้ก็เป็นที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ มีให้สองช่อง
อืม
ตรงนี้เป็น
เอ ซี Outlet
เอ ซี outlet
สิบสองโวลต์
เออ แล้วก็หน้าจอ
เจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้ว นี่
พวงมาลัยเป็นไง
เนี่ย เขาจะมีเยอะเพื่อ เพื่ออะไร เพื่ออะไร
อ้าว ก็ให้ปรับ คือในรุ่นนี้เนี่ย พอมันเป็น Adaptive Cruise Control อย่างที่บอกอ่ะ มันจะต้องมีปุ่มปรับนะครับ แล้วก็
อืม ไฟ
ไฟก็
ไฟก็ยังเป็นปกติ สีส้ม
อ่าไฟหลอดสีส้ม
อันนี้ นี่ ปกติมาก
โอ
อันนี้คือ้ปกติมากเออ
ไม่มีไฟเลยนะ
อันนี้คือปก ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นในรุ่นที่เรานั่งอยู่วันนี้นะ อยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
กับเมื่อกี้แปดแสน เมื่อกี้แปดแสน
เออ
เป็นไง เที่ยวไม่ติด
นี่ครับ
อันนี้เขาขายยี่ห้อไหมอะ
Honda นี่ถ้าสาวๆ นี่ต้องชอบ Honda
จริงๆอะถ้าชอบชอบเบาะเขา ชอบเบาะเขา เพราะเบาะเขาอะดูภูมิฐาน
อืม
เออ แต่ว่าเบาะที่ผ่านมาเนี่ย มันไม่ภูมิฐานแบบเนี้ย เหมือนแบบเออใช้วัสดุไม่ดีหรืออะไรสักอย่างนึงอะ
อืมอืม อืมอืม อืม
เออ แต่อันเนี้ยมันดูภูมิฐาน แล้วก็
อืม
แต่ตรงเนี้ย
เป็นหนังหมดเลยนะ
ตรงเนี้ยไม่สวยเลยไง
อ๋อ
ตรงเนี้ยไม่สวยเลย ตรงเนี้ยไม่สวยเลย
อืม อืม
ที่ปรับเบาะเขาก็ยังเป็นแมนนวลเหมือนเดิมอืม
แมนนวลหมด
อ่ะแล้วที่ปรับตรงนี้ปรับพวงมาลัยก็นี่ ได้แค่สองทิศทางขึ้นลง นี่ไง ตรงเนี้ยที่เมื่อกี้เราดูที่โตโยต้า
อ่า
เห็นไหม เขาจะมีปุ่มโตโยต้าเขาต้องกด
โตโยต้าไม่มี
กดปุ๊บ อย่างเงี้ย อ่ะ แล้วตรงเนี้ยมันจะเปิดทั้งรอบคัน แต่เนี้ย โดยปกติแล้วอะ รถต้องมีปุ่มตรงเนี้ย ไว้ล็อกเนี่ย กดล็อกเนี่ย
อ่า
จะขึ้นจะลงเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ใช่ว่าต้องไปยืนอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า อ่าอ่า
คือ
อ่าคือมีฟังก์ชันปุ่มที่กดง่าย
ทุกชีวิตอะจะลงรถไม่ได้
แต่แต่
ใช่
Veloz เองกลับกลายต้องมาใช้ไอตัว
อืม
ตัวนี้ดึงมาหนึ่งแก๊กหนึ่งจังหวะ
แล้วมันอะทำให้คนนิสัยเสีย ทีเนี้ยคนมันจะไม่รอคนขับ
อืม
มันจะไปกดตรงนี้
อ่า กดตรงนั้นแทนตอนนี้ที่เราอยู่นี่คือรุ่น
ใช่
E มาดูแถวที่สองไหม
นี่แถวที่สองนะคะ เขาพับเบาะให้เราแล้ว
นี่
โอ้แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งข้างหลังดีกว่า
อ่า เดี๋ยวเข้าไปนั่งแถวสามห้า
<laughs>
อึ๊บ
ข้างหลังเขาจะมีเนี่ยที่วางแก้ว
แต่ว่ารุ่น E เนี่ย สังเกตตรงนี้ไหม ถ้าเป็นรุ่นตัว อี แอล หนูจะเป็นช่องเสียบ อ่า ซ็อกเก็ต เอ ซี สิบสอง โวลต์
อันเนี้ยเหรอ
แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีไง
อ๋อแต่แกะไม่ได้ใช่ไหม
ร- รุ่นเริ่มต้นไม่มี อึ๊บ ต้องระวังขา ขาข้างนู้น
จริงๆเวลาเนี่ยเห็นปะเพื่อนๆดูดินี่เวลามันเอาเบาะลงนะ เราต้องวางตำแหน่งขาอยู่ตรงกลางนี้นะ
เออ เพราะว่ามัน
เพราะว่ามันจะโดนคานสองอันเนี้ยทับขาได้ให้พ่อเอาขึ้น
อันนี้ต้องถือ ว่าติด อึ๊บนี่อึ๊บ นี่
ที่เหลือที่เหลือที่วางเท้าของเราก็คือเหลือแค่เนี้ยอึดอัดจริงๆอึดอัดแต่ว่าแต่ว่าเบาะเขาอะดูดี
ในในรถสองรุ่นที่เห็นตั้งแต่ตัว Mitsubishi Xpander แล้วก็ Veloz เนี่ย ตรงกลางเนี่ยสามารถที่จะพับลงมาได้
อืมแต่เนี้ยพับไม่ได้
อันนี้พับไม่ได้พับไม่ได้ แต่มีที่เท้าแขนให้
ปุ่มปรับแอร์
อ่า คือในรุ่นอื่นๆที่เราผ่านมาสามคันนั้นน่ะ
เขาจะเป็นแบบหมุนแบบบิดเออ
เป็นหมุน อ่า
อันนี้เป็นแบบเลื่อนแบบเลื่อน
อันนี้ นี่
เชื่อได้ว่าพังง่ายแน่นอน
ก็น่าจะหลุด อันนี้น่าจะหลุด
เด็กเลื่อนทั้งวันคอยดูเถอะ
แล้วก็ช่องแอร์
มีสามช่อง
เดี๋ยวเราจะได้ไปขับ เดี๋ยวพี่เอกจะได้ไปลองขับดูคันนี้เป็นยังไง
อืม
นะครับ ไฟนะครับที่ให้มา
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร ที่กัด
อ่า belt
อืม
belt คนที่สามที่อยู่ตรงกลางนะครับ จะแนะนำมา อันนี้จะเหมือนทุกคัน
จริงๆอ่ะ
มีไหม
ถ้าดูแบบนี้คือเรานั่งได้แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าเราตัวเล็ก
เปิดได้ไหม
เราสูงร้อยห้าสิบห้า
อืม
เออ เรานั่งได้ แต่ถ้าสักประมาณหกห้าเนี่ยไม่ได้แล้วเราว่า อันเนี้ยคือตอนก่อนเราลง เราสูงร้อยห้าสิบห้านะ
คือตอนนี้ถ้าเบาะตรงนี้มันพับไม่ได้ ถ้าติดนะ เดี๋ยวพี่เอ๋จะไปเลื่อนเบาะคู่หน้าอ่ะเดี๋ยวให้
มันชนเลยเห็นปะมันชนเลย ชนอยู่ ชนนิดนึง โอ๊ย นั่นไงเห็นไหม เขาเด้งให้เลย เด้งให้เลย นี่นะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่เราพอจะลงได้ แต่มันก็ดันไม่สุดเหมือนกันนะ
แต่
ใช่ปะ พับไม่ได้
เออ เดี๋ยวเราไปลองดูตัวรุ่นท็อป อี แอล กันดีกว่า ยางที่ให้มาเนี่ยเป็นยางกู๊ดเยียร์นะ สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบหก ชายล่างเนี่ยที่หนูเห็นใช่ไหม
อืม
สีเดียวกับตัวรถ
อืม
แต่พอหันกลับไปเดี๋ยวเราจะไปดูตัว อี แอลเนี่ย
แต่ข้างบนอ่ะคนละสีนะ
อ่า ไอตัวราวหลังคาเป็นสีเงิน แต่ตัวตัวรุ่น อี แอล รุ่นท็อปเขาอ่ะ ด้านล่างตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีเงิน
ด้านหลังนี่ไฟเขาสวยนะ
อืม
เหนือสิ่งอื่นใดไฟเขาสวยนะ อ๋อ อันเนี้ยเบาเห็นปะ แต่ Xpander อะหนัก
เออ
จริงๆหนักจริงๆนี่พอเขาเปิดมาปุ๊บ อุ๊ย อันนี้ก็หนัก เนี่ยว่า
แต่เนี่ยเป็นพลาสติกแข็ง
อืม
เออ ยางอะไรอยู่ด้านล่าง
เออ ยังอะไรอยู่ใต้รถเหรอ
ยางอะไรอยู่นะใต้รถนี่
นี่
เออ ตัวมอนดูโลอ่ะจะมีปลอกหุ้ม
ใช่ เรา
อ่า อันนี้ อันนี้ไม่มี
มีปลอกแล้วสวยนะ
อ่า มีปลอกก็สวย
เดี๋ยวเราไปต่อกับ
อ่ะไปดูตัว
รุ่นท็อป ตัวท็อปปะ
รุ่น อี แอล นะครับ ไป หนูดูด้านข้างแล้วเป็นไง ถ้าเทียบกับสามรุ่นที่ผ่านมา
สามรุ่น เหมือนโตโยต้า
ทรงมันจะกลายรถ SUV มากกว่า
อ๋อ เออ
สีที่เห็นอยู่ที่ทุกคนเห็นที่หนูเห็นเนี่ยคือสีขาวซันไลท์
glitter เออ
ไม่ใช่ซันไลท์นะ ซันไลท์
ซันไลท์คือ
จะมีเหลือบสีเหลืองๆ
สีเนี่ยเขาจะเป็นมีกิเหมือนมี glitter เห็นปะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยทั้งสองรุ่น E กับ อี แอล เนี่ย ให้ อ่า ดิสเบรกมาแค่คู่หน้า ด้านหลังเป็นแค่ดัมเบรก
ปึ๊บ
อ่ะ เมื่อกี้นี้เรานั่งตัว E มาแล้ว
อืม
Feeling เป็นไงเหมือนกัน
เหมือนตัว E เหมือนตัว E เลยเนี่ย ตัวนี้ก็มีที่วางแก้วสองอันใช่ไหม
อืม
แล้วตรงนี้ก็มีช่องเล็กๆอันนึง
อืม
เบรกมือยังต้องยกอยู่
เออ
เกียร์ก็ยังหน้าตามันว่านอยู่
เออ
อืม ตรงนี้ก็เยอะไปอีก
ก็เหมือนเดิม
เยอะแต่ไม่ได้ใช้
อ่า
อืม
ก็มีระบบ Adaptive เห็นไหม กดปุ่มใช้งานนะครับ Resume
อืม อันนี้ อันนี้คือให้เขาขับให้ปะ
Set อันนี้คือ Lane Keep
คลิปเออ
ก็คือให้ให้ให้ตัวพอเราเปิดระบบ
ให้
Adaptive Cruise Control เนี่ย มันก็จะรักษารถให้อยู่ในเลนนะ อันนี้ก็คือกด
เออไม่ออกนอกเลนเผื่อเราหลับ
ไม่ออกนอกเลน
เผื่อเราหลับในนะ
เออมันก็จะร้องเตือนนะครับหรือก็มีรูปถ้วยกาแฟขึ้นมา
อืม
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่รู้ แต่ว่าข้อหนึ่งที่แตกต่างจากตัวรุ่น E นั่นคือเพดาน
อื
E เนี่ย
ม
ข้างบนเนี่ยเป็นสีครีม แล้วก็รุ่นนี้เป็นสีดำ
เออ
และนี่มีมาแล้วไงหนู
มีไฟ มีกระจกมีไฟเห็นไหมฝั่งคนนั่งอ่ะ
อืม
ก็มีเหมือนกันมีไฟเห็นไหม
นี่ อันนี้ดีเหมือนกัน
นี่หน้าจอล่ะ
หน้าจอ เจ็ด นิ้วเหมือนกัน เป็นหน้าจอสีทัชสกรีนได้ อันนี้เหมือนกันนะครับ ไม่แตกต่าง ไม่แตกต่าง แล้วก็สามารถที่จะต่อเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ แต่เข้ามานั่งแล้วมันเหมือนรถ
อืม
SUV มากกว่า เบาะเป็นยังไงนะ แมนนวล
อืม เป็นแมนนวลไม่ไม่มีความต่างเรื่องเบาะ
อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องไปสรุปแล้วล่ะว่า
เราจะเลือกซื้อคันไหน
เรา เลือกซื้อคันไหนดีระหว่างทั้ง สี่ รุ่น
ซูซูกิ
นะครับ สี่ ยี่ห้อนะ
อืม